สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Visual Basic for Application สำหรับ Microsoft Excel กันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเนื้อหาในวันนี้นะครับ จะพูดถึงการเรียกใช้งาน Windows API หรือว่า Application Programming Interface นะครับ ถึงแม้ว่า Visual Basic for Application จะมีตัวฟังก์ชันหรือว่า Subroutine สำหรับการทำงานต่างๆมากมายเลยนะครับ แต่ในบางครั้งนะครับ เราจำเป็นที่จะต้องขอใช้ฟังก์ชันบางอย่างที่มีอยู่ใน Windows นะครับ เพื่อที่จะให้ง่ายต่อการเขียนโค้ดนะครับ อย่างเช่น หากผมต้องการทราบว่าตัว Screen Size นะครับของเครื่องที่กำลังรัน Microsoft Excel อยู่นะครับ มีขนาดเท่าไหร่นะครับ เพื่อที่จะสามารถเอาไปปรับใช้กับบางอย่างได้นะครับ เรามาดูตัวอย่างง่ายๆของการใช้งานตัว Windows API ดีกว่านะครับ อย่างเช่นอันนี้นะครับคือผมจะ demo วิธีการใช้ตัว Sleep แล้วกันนะครับ ซึ่งเป็นตัว API อันหนึ่งที่อยู่ภายใต้ kernel 32 ของ Windows นะครับ ลองมาดูนะครับว่าเราจะประยุกต์ตัวนี้ใช้ยังไงได้บ้างนะครับ ผมมาที่ตัว Developer นะครับ คลิก Visual Basic ก่อน จากนั้นผมก็ insert ตัวโมดูลขึ้นมานะครับ อย่างแรกนะครับ ผมจะต้องเอาตัวนี้ ส่วนนี้นะครับจะเป็นส่วนที่ declare เพื่อบอกตัว Visual Basic for Application ว่าเราจะมีการเรียกใช้ตัว subroutine ชื่อว่า Sleep ซึ่งอยู่ในตัว kernel 32 ของตัว Windows นะครับ โดยที่ subroutine ตัวนี้จะรับค่าพารามิเตอร์เข้ามา 1 ตัวก็คือเป็นค่าแบบ long นะครับ ก็คือเป็น millisecond เดี๋ยวมาดูตัวอย่างการใช้งานดีกว่านะฮะ สมมติผมเขียน sub ง่ายๆ อันหนึ่งนะครับ sub demo แล้วก็ให้ set rng เท่ากับ selection dim i as integer เดี๋ยวลองดูนะฮะ for i เท่ากับ 1 to rng dot count next i แล้วก็ตรงนี้ผมก็บอกว่า rng i dot interior dot color เท่ากับ worksheet function dot random between 0 จนถึง 2 ยกกำลัง 24ลบ1อ่ะ ผมรันโค้ดอันนี้ โค้ดอันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ เดี๋ยวผมสร้างปุ่มไว้ตรงนี้ดีกว่า สร้างปุ่มขึ้นมา 1 ปุ่ม assign macro เข้าไปว่า demo นะครับ สิ่งที่ macro นี้ทำงานก็คือ ผู้ใช้จะต้องเลือกช่วงข้อมูลนะครับ จากนั้นตัวมาโครอันนี้ก็จะสุ่มตัวสีเข้าไปในช่วงข้อมูลนะฮะ รันดูนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ก็เป็นสีนะครับ รวดเร็วมาก แล้วแต่ว่าผู้ใช้จะเลือกช่วงข้อมูลเยอะแค่ไหนนะครับ คราวนี้นะครับ มาดูเวอร์ชั่นที่ใช้นะครับตัว Sleep นะครับ อันนี้ก็คือ loop ทุกเซลล์นะครับ หากผมพิมพ์ Sleep เข้าไปนะครับ สมมุติว่าสัก 100 ลองดูนะครับ 100 หมายถึง 100 millisecond นะครับ หรือว่าเท่ากับเศษ1ส่วน10 วินาทีนั่นเองนะครับ ก็คือ 1 วินาทีจะมีอยู่ 1,000 millisecond นะฮะเดี๋ยวลองดูนะครับว่าอันนี้โค้ดจะเป็นไง สมมติผมเลือกข้อมูลช่วงนี้ นะฮะ run นะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้เราจะเห็นเป็นเหมือนกับว่าเครื่องมีการ slow down นะครับ ก่อนที่จะเรียกข้อมูลนะครับ ใช้ข้อมูล สมมติผมเคลียร์อันนี้ทิ้งดูให้ดูนะครับ ว่าความหมายของ Sleep เป็นไงนะฮะ ผมเลือกช่วงข้อมูลที่ผมต้องการ คลิก 1 ครั้ง เห็นไหมครับ เราจะเห็นเป็นสไตล์คล้ายๆแอนิเมชันค่อยๆ ขึ้นมาทีละอันนะฮะ อันนี้ก็คือการเรียกใช้งานตัว Sleep ซึ่งเป็น Windows API อันหนึ่งนะครับ นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างคร่าวๆของการเรียกใช้งาน Windows API นะครับสำหรับในตอนถัดไปผมจะเสนอรายละเอียดของ Windows API ที่สำคัญสำคัญที่เราควรจะต้องรู้นะครับสำหรับการใช้งานตัว Excel นะสำหรับเนื้อหาในวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมแล้วพบกันใหม่ในโอกาสถัดไป สวัสดีครับ